วันนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อ skin ปืนอัปเกรดใหม่นะครับ เอ่อมันก็จะเป็นแบบ skin ประมาณนี้นะ ก็มันจะเป็น UMP นะ ก็ นี่คือการเปิดตัวนะ การเปิดตัวมันจะแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะ มันจะมีแบบคล้ายๆผีเป็นหัวกะโหลก อันนี้คือ skin เต็มนะ แล้วผมก็จะให้ดูตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลเจ็ดเลยนะ อันนี้เวลหนึ่งมันก็จะเป็นแบบรูปทรงเป็น UMP ธรรมดาเลย อันที่สองก็แบบเวลสองก็จะมีแบบป้ายชื่อป้ายชื่อเสียงทองที่เป็นคล้ายๆสายฟ้าอยู่ด้วย อันที่สามนี่ก็จะแบบเปลี่ยนโมเดลใหม่แล้วมาเริ่มเริ่มเปลี่ยนโมเดลแบบมีไฟอยู่ข้างหลัง ก็ดูสวยนะ เวลสี่นี่จะเป็นการยิงการยิงที่มีหัวกะโหลก เป็นไงโหโคตรเฟี้ยวเลยอะถ้าแบบพลาดนี่ไม่ได้นะ อันนี้คือเวลสี่ก็จะเป็นสังหารเวลาสังหารได้ก็จะเป็นขึ้นรูปหัวกะโหลกไฟ โอ้โคตรสวยนะสวยสวยนะสวยสวย เวลสี่นี่ก็เอ้ยเวลห้านี่ก็แบบเอ้ยเวลหกก็จะเริ่มแบบ ใหญ่ขึ้นเอฟเฟกต์เยอะขึ้น เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะก็สวยยู่สวยแบบสวยมากอ่ะนี่คือเวลเจ็ดเวลเจ็ดนี่ก็เริ่มมีปีกและมีมงกุฎแล้วก็เริ่มมีเอฟเฟกต์เยอะๆละ และที่สำคัญก็คือจะมีท่าทางที่ใครๆก็อยากได้ ดูดิโอ้โห ท่าทางยังสวยอ่ะ ท่าทางแบบหยิบ UMP ขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูอีกรอบเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นี่ก็คือแบบหยิบก้อนไฟมาแล้วก็หยิบปืนมาแล้วมาผสมกันกลายเป็น UMP โอ้โหโคตรเท่เลย แล้วผมก็จะให้ดูของที่มันจะมานะก็จะเป็นอาจจะของอยู่ในตู้แปดทีอ่ะก็คืออาจจะมีไอวอล ไอวอลมันก็จะเป็นแบบไอวอลเป็นรูปกะโหลกเป็นในนี้เลยนะเป็นกะโหลกของบูย่าเป็นกิจกรรมยังไง ของบูย่าอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระเบิดอันที่แล้วไอวอลอันที่แล้วไอวอลพูดผิด ไอระเบิดนี้อาจจะแจกฟรีก็ได้นะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันต่อไปก็จะเป็นกระทะกระทะนี่ก็จะเป็นแบบ ลายขาวดำแล้วก็มีเอฟเฟกต์ขอบๆสีทองทองแล้วก็จะเป็นหัวกะโหลกนะ อันนี้ตรงกลางนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนข้างนอกแต่ข้างในนี้มันจะมีสีมันจะมีหรือเปล่านะมันคือมันสวยมันจะแบบเรืองแสงเรืองแสงนะ ก็ ก็คือน่าจะอยู่ในตู้แปดทีแต่ก็สวยนะอันนี้สวยสวย แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกแล้วก็จะมีนี่ ปีกอีโว ปีกเอ่อกระเป๋าระดับตำนานนี่เวลหนึ่งนะเวลหนึ่งยังสวยอ่ะ ก็จะมีแบบอันนี้เวลสามเวลาเวลสามนี่เวลากระโดดก็จะกางปีกแล้วอ้าปากอย่างงี้ด้วย เหมือนค้างคาวเหมือนค้างคาว สวยเกิน อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพนะก็ กล่องศพบูย่าก็สวยดีสวยดีสวยดีน่าจะอยู่ในตู้อ่ะ ตู้แบทที แล้วก็นี่ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตนี่รถสปอร์ตน่าจะเป็นสปอร์ตใหม่อันนี้ก็ร่มชูชีพ